ครับ หนูกัดผ้าจึงเห็นคุณแมวเพิ่นว่า ลูบแขนแอวจึงเห็นคุณพ่อคุณแม่ เฒ่าแก่แล้วเนื้อเหี่ยวหนังยาน หูตาเสียก็บ่คือยังน้อย นะครับ สงกรานต์ปีใหม่ดนดนเทื่อ เมื่อยาเมื่อยามบ้าน เมื่อยามพ่อเมื่อยามแม่แหน่เด้อ นะครับซื้อบักโม หวานหวานอยู่บ้านตูอุดอยู่แคมๆบ้านผอ.สุพัฒน์หม้องเพิ่นไปสอนบ้านละหารแถวนั้นล่ะ ซื้อไปฝากเลาแหน่ให้เลากินหวานหวานกับข้าว คือตั้งแต่คราวเราเป็นเด็กน้อยพ่อแม่ซื้อบักโมไปให้เรากินนั่นนะ คันเราห่วงแต่ลูกเราเบิ่งแต่ลูกเรา ก็ได้อยู่ดอก แต่ว่ายามลูกเราใหญ่มามันก็เบิ่งแต่ลูกมันพู้นแหล้ว เราเป็นพ่อเป็นแม่ก็ปะเราถิ้มคือกันกับเราปะถิ้มพ่อแม่ ดีแต่ผมบ่ต้องเมือครับ เพราะว่าพ่อแม่ผมตายเบิดละ <laughs> ครับ